นะครับเราไปเชื่อฟังเราไปกลัวผีแทนนะครับแทนที่จะยำเกรงพระเจ้าแทนที่จะ รับข่าวประเสริฐแทนที่จะเรียนอ่านพระคัมภีร์แทนที่จะรับเอาความเชื่อความชื่นชมยินดีนมัสการพระเจ้าท่ามกลางปัญหานะครับไม่ใช่ปล่อยให้ ปัญหา มันผ่านพ้นไปแล้วเราเพิ่งจะมาสรรเสริญพระเจ้านะครับอย่างอิสราเอลนะครับ แทนที่จะสรรเสริญนมัสการพระเจ้าท่ามกลางปัญหาเมื่อ ขณะที่ทหารอียิปต์ไล่ตามมานะครับต้องสรรเสริญพระเจ้าในขณะนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราข้ามทะเลทะเลแดงไปแล้วพระเจ้าช่วยเหลือให้เราพอดรอดพ้นจากปัญหาไปแล้วเราเพิ่งจะสรรเสริญพระเจ้ามนุษย์เป็นอย่างนั้นจริงๆครับพี่น้องครับเราต้องกลับใจใหม่เราต้องสรรเสริญพระเจ้าท่ามกลางปัญหาท่ามกลางโรคร้ายท่ามกลางปัญหาโรคโควิดต่างๆสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้าอธิษฐานนะครับรับเอาความเชื่อเข้ามาอย่าไปเอาความกลัวเข้ามาปิดสื่อต่างๆที่ทำให้เราเกิดความกลัวนะครับ เพราะเราเชื่ออยู่แล้วว่าเราได้รับการปกป้องที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นยารักษาที่ดีเลิศยิ่งกว่าวัคซีนยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราเป็นคริสเตียนเราต้องมีความเชื่อที่มาจากพระเจ้าต้องเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องเราครับพี่น้องครับ <laughs> เราจะต้องมีความเชื่อและความชื่นชมยินดีนะครับใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีนะครับจงมีสันติสุขรับเอาพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาผลแห่งพระวิญญาณของพระเจ้านะครับความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความดีความปราณีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตนเรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติใดห้ามไปเลยพี่น้องรับเอาผลแห่งพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องให้พี่น้องรอดพ้นจาก วิญญาณชั่วต่างๆให้พี่น้องรอดพ้นจากความทุกข์โศกเศร้าพี่น้องมีความชื่นชมยินดีหัวเราะกับพระเจ้าหัวเราะกับพระวิญญาณของพระเจ้าทุกวัน เป็นยาอย่างดีช่วยเหลือพี่น้องได้พี่น้องจะไม่ตายพี่น้องจะไม่เจ็บไม่ป่วยพี่น้องจะมีอายุยืนยาวพระสิริของพระเจ้า จะมายังพี่น้องพี่น้องจะสวยจะหล่อนะครับพี่น้องจะอายุยืนนานนะครับมีพระสิริมีพระแสงของพระเจ้าอยู่มีแสงออโรราส่องอยู่ตลอดเวลานะครับ สถิตอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะพระวิญญาณสถิตอยู่กับเราและสามารถที่จะทำลายป้อมปราการของผีมารซาตานวิญญาณชั่วได้ ในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีอยู่ในตัวเรานะครับมันสามารถทำลายวิญญาณชั่วได้จริงๆครับถ้าเราได้รับการทรงสถิตที่มาจากพระเจ้าในวันสะบาโตนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องให้พี่น้องได้รับการทรงสถิตที่มาจากพระเจ้าขอให้พี่น้องได้รับการปกป้องที่มาจากพระเจ้าขอให้พี่น้องรอดพ้นจากโรคร้ายผีร้ายวิญญาณชั่วต่างๆที่จะมาทำลายชีวิตของพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องยังเอาชนะมันไม่ได้ อธิษฐานนะครับอธิษฐานด้วยความเชื่อ พระเจ้าถ่อมตัวลงนะครับถ่อมตัวลงและยอมกลับใจใหม่และพี่น้องจะเห็นการอัศจรรย์ในชีวิตของพี่น้องขอเพียงแต่เรากลับใจใหม่และเราก็จะเห็นการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับพี่น้องครับจงมีความเชื่อนะครับเอาความกล้าหาญเข้ามาแทนความกลัวนั้นและเราจะได้รับการปกป้องและเราจะได้รับการปลดปล่อยการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าในชีวิตของเราอธิษฐานนะครับช่วยกันอธิษฐานและร่วมใจกัน นะครับและกลับใจใหม่ทุกวันอธิษฐานในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนครับพี่น้องครับชื่นชมยินดีนะครับ <laughs>